พูดกันถึงเรื่องของมื้อแรกของลูกกันบ้างค่ะ แม่ๆหลายคนกังวลมากเลยตื่นเต้นหลังจากที่เบบี้กินนม
อืม
มาเป็นเวลาสักพักหนึ่งละถึงคราวที่จะต้องเตรียมอาหารมื้อแรก
อืม <chuckles>
เราจะเตรียมตัวกันยังไงดีคะคุณแม่ลูกนกคะ
อืม ทุกคนหลายๆคนก็จะตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยลูกจะได้กินข้าวแล้วหกเดือนแล้วเงี้ยค่ะ อ่า อย่างแรกเลยที่อยากจะให้เตรียมตัวก็คือศึกษาวิธี วิธีการกินของลูกให้ดีเหมือนกับ
อ่าฮะ
อยากจะให้เลือกเลยว่าเออเราเราในฐานะที่เป็นแม่อยากจะให้ลูกเริ่มกินมื้อแรกเนี่ยแบบไหน
อืม
มันก็จะมี traditional weaning ก็คือบดป้อน
ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบทำกันมาจนคุ้นเคยแล้วแหละ ตั้งแต่ <laughs> กี่สิบปีมาแล้วเนาะ
ตั้งแต่เราเป็นเด็กเราก็บดป้อนกันมาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เด็กๆก็จะกินอาหารบดป้อนมา ซึ่งบดป้อนเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของมันอีก ไม่ใช่แค่ว่าเอาข้าวใส่ผักใส่เนื้อแล้วบด <laughs> คือมันก็จะมีทั้งเป็นสูตรอาหารต่างๆอะค่ะ ที่เขาก็จะมี recommend ว่าเฮ้ยใส่น้ำสต๊อกแบบนี้สิ หรือว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร สูตรแบบเอานี้ใส่บวกอันนี้แล้วมันจะอร่อยอะไรเงี้ย
เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้ลูกน้อย
อ่า แล้วก็มีแบบ extra ใส่นู่นใส่นี่แล้วมันจะดีแล้วก็ออกไปศึกษาซะหน่อย แล้วที่สำคัญอย่าลืมศึกษาเรื่องการ progress ความหยาบของอาหาร
อือฮึ
อันเนี้ยสำคัญกับการบดป้อน
มันสามารถมันสามารถละเอียดไปเลยได้ไหมหรือว่ามันต้องไม่ละเอียดมาก
อืม คือตอนแรกอะค่ะ ตอนที่เขาเริ่มหัดกินเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อละเอียดแบบเนื้อเนียนโยเกิร์ตเนาะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอเขาเริ่มชินกับการกลืนและเราควรจะเพิ่มเป็นบดหยาบ บดหยาบก็คือให้มันเป็นเริ่มเป็นชิ้นๆนิดนึง
อ่า ให้เขาลองใช้ ใช้เหงือกใช้ฟัน่เขาเออ
ใช ใช่พอมันเป็นชิ้นนิดนึงเขาก็จะเริ่มหัดเคี้ยว
ค่ะ
แล้วก็ไปที่เป็นตุ๋นนิ่ม ตุ๋นนิ่มก็คือหั่นอาหารเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็เอาไปตุ๋นให้มันนิ่มไม่บดแหละ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วพอถึงครบขวบอะค่ะ มันก็จะเป็นข้าวสวย ก็คือข้าวที่ผู้ใหญ่กิน
อ่าอันนี้เป็นบทป้อนซึ่งหลายๆคนก็คุ้นชิน
อ่า อืม อ่าใช
กับการใช้ลักษณะของการอ่าอาหารของเด็กแบบนี้ก็คือว่าผู้ใหญ่ก็ก็จะป้อนเขาจะเขานั่งกินเองได้ไหมอันนี้
่ อ่า อ่าค่ะ ใช่ใช่ หมายถึงว่าหมายถึงว่า
แบบบทป้อนเนี่ย
หมายถึงตักเอง ตักเข้าปาก
ตักเอง
คือเด็กเล็กมันตักใช้ช้อนตักไม่ได้
อ่าฮะ
เด็กหกเดือนมันจะเอามือจับช้อนยังไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องเป็นถ้าเป็นอาหารบดอะผู้ใหญ่ก็เลยต้องเป็นคนป้อนอืมเขาก็เลยเรียกว่าบดป้อน
อ่าฮะ ผู้ใหญ่ก็ต้องป้อน โอเคอันนี้ก็คือเด็กก็จะ
อ่า อืม
แยกกันว่าเด็กก็ยังใช้ช้อนไม่ได้
อ่าใช่
แต่จะมีอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนพอมาดูเสร็จปุ๊บจะค่อนข้างตกใจว่าเป็นวิธีที่ให้เด็กกินเอง
ค่ะ <chuckles> อืม อืม
หยิบกินเคี้ยวเองนั่งบนโต๊ะเอง
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เขาเรียกวิธี บี แอล ดับเบิลยู
ใช่ Baby led weaning ก็คือการให้ลูกกินเองตั้งแต่มื้อแรก
ค่ะ
อันเนี้ยถ้าคุณแม่คนไหนสนใจจะมาสายนี้แล้วก็ยิ่งต้องไปศึกษาข้อมูลเนาะ
ค่ะ
ว่า เอาตั้งแต่ความปลอดภัยวิธีการหั่นอาหารยังไงดูยังไงว่าอาหารนี้มันเสี่ยงจะติดคอลูกเนี่ยค่ะอันเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาศึกษาให้พร้อมรวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตัวของแม่เราจะไม่ไปแทรกแซงการกินของลูกยังไง
อ่าฮะ
เราจะปฏิบัติยังไงเมื่อเขาเขวี้ยงอาหาร เมื่อเขากินแต่แบบเหมือนอาจจะหยิบอย่างเดียวไม่หยิบอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดอยู่เนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาให้เราพร้อม
อืม ค่ะ
เพราะว่า baby led weaning หลักๆแล้วคือแม่ต้องพร้อม
อืม ที่เราเห็นว่าคุณแม่กับลูกเนี่ยนั่งกินข้าวกันข้างๆโต๊ะกันแล้วเด็กหยิบเองเนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่เขามีวิธีการศึกษาแล้วก็เรียนรู้วิธีการหั่น
อืม อืม ค่ะ อ่าใช่
อย่างละเอียดด้วย บางคนตกใจบอก
อ่า
เฮ้ย ทำไมปล่อยให้ลูกกินข้าวเองล่ะอะไรเงี้ย
อ่า
อันตรายนะเดี๋ยวติดคอ ปรากฏว่าจริงๆแล้วคุณแม่ต้องเตรียมแล้วก็ต้องศึกษาอย่างหนักหน่วงเหมือนกันเพราะว่ามันอันตราย
<chuckles> ใช่ ใช่คือ มัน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 ทั้งแบบถ้าเราหั่นผิดอะค่ะ มันก็จะเสี่ยงติดคอลูกมากกว่าเดิม แล้วก็หลายๆอย่าง ถ้าเราไปแทรกแซงเขามาก มันก็จะกลายเป็นว่าเขาอาจจะหนึ่งไม่ยอมกินเองสองรำคาญเรา
ค่ะ ก็ไม่กินเลย
ใช่ใช่เออมันก็จะจะมีวิธีการปฏิบัติตัวที่ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับการให้ลูกกินแบบ
เออ
baby led weaning เนาะ
ค่ะ
อีกอย่างก็คือทั้งสองแบบไม่ว่าจะบดป้อนหรือหรือ บี แอล ดับเบิลยู อะค่ะ ก็ควรจะศึกษาด้านปฐมพยาบาลลูกเวลาอาหารติดคอ อันเนี้ยสำคัญเพราะว่าไม่ว่าจะกินแบบไหนก็ติดคอได้
เสี่ยงติดคอได้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็บางทีของที่ติดคอเด็กมันไม่ใช่อาหาร
มันคืออะไรอะคะ
ของเล่นไง
อ๋อของเล่น
<chuckles> อืมหรือของทั่วๆไปที่เป็นของชิ้นเล็กอะค่ะ
เหรียญ
เออเหรียญหรือว่าเศษพลา
เม็ดกลมพลาสติก
เศษเศษพลาสติกเศษพลาสติกที่แบบเหมือนถุงที่ขาดอะ
อ่า อุ๊ย
เออลูก
เหมือนเราตัดถุงตัดอะไรไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออหรือว่าบางทีเผลอเราอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นเศษขยะที่มันอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกกินเข้าไปมันก็ติดคอได้
เราจะมีแบบเศษแบบ เศษพวก พวกกล่องนมอะไรงี้ได้ไหม
อืม
เสี่ยงไหม
ได้หมดคืออะไรที่เป็นของแบบขนาดประมาณหลอดลมลูกแล้วมันกินเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถติดคอลูกได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลี้ยงลูกแบบไหนคุณก็ควรจะศึกษาไว้
เออ วิธีการปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลลูกเวลาอาหารติดคออันที่สองก็คือไม่ว่าจะกินแบบไหนควรจะนั่งกินอยู่กับที่
ไม่ให้วิ่งคำนึงแล้วก็วิ่งไปเล่นแล้วก็ก็กลับมาป้อนอันนี้ไม่ได้
อืม ใช่ คือหลายๆคนคิดว่าแบบวินัยทางการกินอ่ะเป็นสิ่งที่แบบต้อง บี แอล ดับเบิลยู เท่านั้นถึงจะทำจริงๆเราไม่ใช่นะ
ค่ะ
ลูกกินแบบไหนเราก็ต้องฝึก
อืม
อืมคือไม่ใช่แบบบดป้อนแล้วแบบปล่อยเขาไปแล้วเราก็วิ่งตามป้อนอย่างเงี้ย
เคยเห็นไงเด็กๆแบบว่าสมัยก่อนอะไรเงี้ย
<chuckles>
แบบว่าลูกไม่ยอมกินข้าวลูกวิ่งเล่นแม่ก็ถือตามป้อนทีละคำสองคำแต่อันนี้คืออันตรายฮะ
อืม อืม อืมอืม อืม ใช่คืออย่างแรกเลยมันอันตรายตรงที่เขากินไม่อยู่นิ่งๆอะค่ะอาหารจะติดคอเสี่ยงติดคอได้มากขึ้นแล้วก็มันบอกเลยว่ามันอาจจะรู้สึกว่าตอนแรกๆคือเขาเคลื่อนที่ได้แต่ไม่เยอะไง
ค่ะ อ่ะ
เราก็อาจจะไม่ได้ลำบากมากแต่พอเขาเคลื่อนที่ได้มากขึ้นอะ
วิ่ง วิ่งจู๊ด
ความลำบากของเรามันจะมากขึ้น
อ่าเราก็ต้องวิ่งตามเขาด้วย
ใช่แล้วไปกินข้าวนอกบ้านก็ลำบาก
ค่ะ
สุดๆถ้าลูกไม่นั่งกินอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะยิ่งคือเหมือนกับเราสบายตอนแรกแต่เราเหนื่อยทีหลังอะ
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ลูกกินมื้อแรกเราก็ฝึกไว้เลยว่าเขาจะต้องนั่งกินที่โต๊ะของเขา
ค่ะ อืม
อืมถึงเราจะป้อนก็ตามไม่เป็นไร
ฝึกเป็นวินัยว่ากินข้าวเราไม่วิ่งเราอยู่กับที่
อืม ใช่เรานั่งกินตรงนี้
อ่ะ พออิ่มแล้วถึงลุกแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นได้
ใช่ อืมใช่ใช่ไม่ว่ากินยังไงก็ฝึกได้ไม่จำเป็นต้องให้เขากินเอง
อืม ก็คือแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่ายอมเหนื่อยตั้งแต่ตอนแรกก่อน
อืม อืมอ่าใช่
สักแบบปีสองปีแรกก่อนเราจะเหนื่อยหน่อย
อืมอืมมันมันจะเหนื่อยถึงแบบเนี้ยแหละสองขวบ
อ่าฮะ
ก็จะมีช่วงต่อต้านเยอะ
อ่า
ก็จะมีช่วงแบบอยากจะลุกออกหรือว่าแบบเพิ่งค้นพบว่าตัวเองยืนได้บนเก้าอี้อย่างเงี้ยเขา
<laughs> อยากโดดเก้าอี้
เป็นทุกคนค่ะใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราก็แค่ต้องมั่นคงว่าเฮ้ยลุกก็ไม่ต้องกินอย่างเงี้ยใช่ก็คือให้เขารู้ว่าเขาเขาลุกแล้วเขาจะไม่ได้กินอ่ะอืมเราเราก็เหมือนกับก็ต้องอดทนฝึกไปแล้วพอเขาเริ่มโตจนเขาเข้าใจแล้วมันก็ผลดีมันจะกลับมาหาเราเองค่ะ
แม่หนูอยากโดด เก็บ ค่ะอ่ะ เรื่องวินัยสำคัญ
อ่าใช
ต่อมาเรื่องของโภชนาการอาหาร
่
ควรจะให้เขามีอะไรในมื้ออาหารมื้อแรก
อืม
อันนี้เตรียมตัวสำหรับมื้อแรกที่เรารู้สึกว่าตื่นเต้นจังเลยจะเตรียมเมนูอะไรต้องมีอะไรอยู่ในจานข้าวดีนะ
อ่า อืม <chuckles> จริงๆอ่ะถ้าเป็นบทป้อนนะคะคู่มือคุณก็คือไอ้คู่มือฉีดวัคซีน
อ๋อบอกหมดเลย
ใช่มันจะบอกหมดเลยใส่ไอ้นี่เท่าไหร่ใส่อันนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ทำตามนั้นได้เลยแต่ว่าถ้าอยากจะเป็นแบบ baby led weaning หรือว่าเฮ้ยไม่รู้จะเลือกผักหรือเลือกเนื้อสัตว์ใส่อะไรดีเราแนะนำว่าเด็กเล็กๆอ่ะเด็กเริ่มมื้อแรกเขากินน้อยมาก
ค่ะ
ใช้สิ่งที่มีอยู่ในบ้าน
ค่ะ
คือสิ่งที่เราซื้อมากินเองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบพิเศษมาให้ลูกเพราะว่ายังไงลูกอ่ะกินไม่หมด
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
หรือว่าสิ่งที่เราอยากกิน
อืม
พยายามทำให้มันเป็นอาหารที่แบบเราก็กินได้ด้วยลูกก็กินได้ด้วยอย่างเงี้ย
เต้าหู้ได้ไหม
ได้
ไข่
ได้
ข้าว
ได้ข้าวมันก็กินได้เป็นเบสิกอยู่แล้วอืมข้าวไก่เนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ยกินได้หมดที่ไม่ใช่อาหารแปรรูป
ไก่ อ่า อ่า
อืมคือเต้าหู้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยมันแปรรูปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราไปเลือกดูดีๆมันจะมีเต้าหู้ถั่วเหลืองที่เป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เต้าหู้สดอะนะ
เอ่อไม่ไม่เชิงสดอะค่ะมันเป็นมันจะมีเต้าหู้ไข่เนาะเต้าหู้ไข่เนี่ยยังกินไม่ได้ก่อนขวบกินได้เพราะเค็ม
อ่า เต้าหู้ไข่ อ่าฮะ
แต่เต้าหู้ถั่วเหลืองที่แบบไม่ใส่เกลือเลยขาวๆอ่ะที่มันจะเขียนว่า
ขาวๆ อ่า เต้าหู้ญี่ปุ่น
เออเออเออแบบนั้นอ่ะมันจะเขียนส่วนผสมว่าเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยกินได้อ่าเด็กๆก็กินได้ค่ะอืม
ค่ะ อ่าฮะ พูดถึงเรื่องการปรุงกันบ้าง
อ่าการปรุงอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยจะแบบจะปรุงดีไหมจะไม่ปรุงดีไหมใช้เครื่องปรุงอะไรใช่ปะเรารู้สึกว่าอันที่ต้อง strict คือก่อนขวบก่อนขวบงดปรุงไม่ปรุงอะไรเลย
ก่อนขวบงดปรุงค่ะ
งดปรุงและก่อนขวบงดน้ำผึ้ง
อืม
อืมอันนี้สองอันที่สำคัญ
หลายคนบอกว่า เอาก็น้ำผึ้งมันดูแบบเฮลตี้
อืม
มันเป็นธรรมชาติไง
<chuckles> จากธรรมชาติ
มันเออ
อ่า <chuckles> อืม
มันเป็นความหวานธรรมชาติ ทำไมถึงห้ามกินนะคะ
คือมันจะมีเหมือนกับสารพิษที่อยู่ในน้ำผึ้งอะค่ะที่เด็กเหมือนกับเด็กเล็กๆเขาจะมีอาการแพ้ได้
ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยก็เลยต้องระวังว่าก่อนขวบเราไม่ควรจะให้เขากินน้ำผึ้งเลย
อืม
สองอย่างแต่เมื่อคุณพ้นขวบมาแล้วจริงๆมันเป็นการตัดสินใจของของตัวพ่อแม่เองว่าแบบเราจะให้ลูกกินปรุงได้แค่ไหน หรือว่าจะให้กินอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปเนี่ยได้แค่ไหนแบบมากเท่าไหร่กินบ่อยแค่ไหนคือ
อือฮึ
มันก็จะมี recommend อยู่แล้วว่าเด็กไม่ควรจะกินโซเดียมเกินสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางบ้านก็บอกไม่เอาไม่ให้กินเลยบางบ้านก็บอกอ๋อแต่ว่าถ้าไม่ให้กินเลยลูกก็ไม่กินข้าวเอ่อมันก็จะมีแบบปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งเราก็เป็นคนที่ตัดสินใจเองได้ว่าเออเราจะให้เขากินเท่าไหนอย่างไรอันเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีผิดมีถูกหรือว่าอย่าให้ใครมาแบบกดดันแล้วว่าไม่ปรุงนะอย่าปรุงอย่าปรุง
ค่ะ อืม อะฮะคุณแม่เลือกได้
เออ อืมคุณแม่เลือกได้หรือว่าอีกอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแบบใส่ซอสอันนี้สิ
อาเลือกได้ กลัวไม่อร่อยเงี้ยเหรอ
เออคือเหมือนแบบจะต้องมีซอสอันนู้นซอสอันนี้ซอสอันนั้นจริงๆแล้วอะค่ะอันนี้ส่วนตัวนะ
เออ ค่ะ
ซอสที่เราเห็นเขาโฆษณากันเป็นซอสเด็ก
อะฮะ
เด็กบางคนไม่กิน
อา
ลูกฉันไม่กิน
ซอสเด็กไม่กิน
<laughs> ไม่กินคือแบบซอสที่ทำเพื่อเด็กอะยังไม่กิน
คือมันไม่อร่อย หรือว่ามันจืด
คือ
หรือว่ามัน
ไม่มันไม่จืดด้วยนะ
แต่เขาไม่ชอบ
ซอสเด็กไม่จืดเออแต่เขาไม่ชอบคืออย่าไปคิดว่าเราต้องใส่ซอสมันถึงจะอร่อยมันถึงจะลูกจะกินคือลูกก็อาจจะไม่กินก็ได้
อืม ค่ะ คือถ้าไม่ใส่ซอสลูกก็กิน
อืม ก็ใช่คือบางทีลูกอาจจะชอบรสชาติที่แบบเป็นรสชาติของ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติหรือแบบบางทีอย่างลูกเราอ่ะชอบรสชาติแค่ใส่ซีอิ๊วคือชอบชอบซีอิ๊วเฉยๆเหมือนกับใส่แบบนิดเดียว
อืม กลิ่น ๆ หน่อย
ใช่คือเขาไม่ชอบอะไรที่มันแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูศึกษาลูกเราด้วย
ค่ะ
<laughs> คืออย่าเป็นเหยื่อการตลาดด้วยอย่างนั้นเออ
อะฮะ อะฮะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าบางมื้ออะลูกชอบมากเลยอะ
อืม
พอมื้อต่อไปลูกเลิกกินเลย อย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ท้อใจ
เออ ปกติเป็นสิ่งปกติ
ไหมคะ? <chuckles> อะฮะ
อย่างหนึ่งก็คืออย่าอย่าคาดหวังการกินของลูกมากเพราะว่าเด็กเขาก็จะเปลี่ยนตลอดแบบว่าเคยชอบตอนนี้ก็ไม่ชอบแล้ว
อะฮะ ๆ อา
แบบตอนเด็กๆชอบมะม่วงสุกมากค่ะชอบแบบกินหมดเป็นถ้วยๆตอนนี้ไม่กินเลย
ค่ะ กินทุเรียน <chuckles> กินทุเรียนแทน
เออตอนเด็กๆตอนเด็กๆเจอทุเรียนเราร้องไห้ตอนนี้ชอบกินทุเรียน <laughs> ใช
เออ แสดงว่าเขา เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆพ่อแม่ก็พยายามปรับตัวตามเขาแล้วกันเนาะ
่ เออใช่เราก็เหมือนกับว่าเราก็พยายามเสิร์ฟอาหารที่มันหลากหลายอะค่ะแล้วก็อย่าไปกดดันอย่าไปกดดันเขาแล้วก็อย่ากดดันตัวเองว่าแบบเขาไม่กินเป็นความผิดของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ เออ เอา เอาพูดเรื่องความกดดันนิดหนึ่ง
อืม
คุณแม่เขาจะมีความกังวลว่า
อืม
<tsk> ฉันอุตส่าห์ทำอาหารตั้งนานแล้วนะ
อืม
ทำไมลูกถึงแบบไม่แตะเลย
ปกติคือเราก็จะรู้สึกแบบนี้เพราะว่าแบบอืมอุตส่าห์ทำให้เนี่ย
อา เสียเวลา สองชั่วโมงต้มเออ
ทำแล้วแล้วกินแต่ข้าวเปล่า
<laughs> อ้าว วันนั้นเกิดชอบข้าวเปล่าเฉย
เออของที่ชอบสุดคือข้าวเปล่า <laughs> อะไรแบบเนี้ยคือมันก็จะมีมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงเรื่องกินลูกเราก็พยายามไปกลางๆแบบว่าไม่ต้องแบบไป
เออ
expect ว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบมันจะต้องชอบกินแน่นอนอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ชอบ
อืม ค่ะ
พยายามทำสิ่งที่เราอยากกิน
อือฮึ
อืมเราอยากกินลูกไม่กินเราก็กินไง
<laughs> เออเออเออ
ถ้าเป็นสิ่งที่เราอยากกินเราก็จะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรกินเดี๋ยวเรากินเองอะไรอย่างเงี้ยเราคือแบบเรากินอะไรก็ให้เขากินคล้ายๆกัน
ก็เดี๋ยวแม่กินเองเออ ค่ะ
มันก็จะได้ไม่ไปแบบต้องแบบไปแบบต้องมิชลินสตาร์มาทุกมื้ออย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อยตัวเองใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เหนื่อยคือ
ค่ะ
การพูดคุยกับคนที่บ้านเรื่องการกินของลูก
อา
อื่ม
อ่ะในกรณีนี้ยกตัวอย่างสถานการณ์คือกินข้าวพร้อมกันอาหารเย็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกนั่งอยู่ข้างๆมีคุณแม่อ่ะปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานั่งกินข้าวไปโต๊ะกลมกันเลยลูกเห็นของคนอื่น
อืม อ่า อืม อ่า
เอ้ยแต่ไม่อยากกินนะ
อ่าเพราะว่าเด็กก็ปกติก็จะอยากกินของผู้ใหญ่เออ
ชี้ชี้แบบทำไมอันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไรอะไรเงี้ย
เอออันเนี้ยจริงๆนะถ้าแบบเป็นเด็กโตหน่อยอ่ะค่อยชิมเลย
อ๋อเหรอ
เออถ้า
ต้องประมาณสักขวบสองขวบสองขวบ
ขวบเออขวบสองขวบอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบเขาเขาอยากกินจริงๆหมายถึงว่าแบบเขาก็เห็นเออเขาอยากรู้ว่าทำไมผู้ใหญ่กินแบบนี้ทำไมเขากินแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็ให้ชิมนิดนึงถ้ามันไม่ใช่ของที่แบบดูแล้วอันตรายเกินไปแบบหมาล่าอะไรคงไม่ได้
เขาอยากรู้ อ่ะ อันนั้นเผ็ดเผ็ดร้องไห้เลย
<laughs> เออมันก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบอันไหนที่เขาเริ่มโตหน่อยแล้วเขาแบบพอจะรู้ได้แล้วเขาอยากกินเราก็อาจจะต้องลองให้กินแต่ว่าในที่นี้ก็คือเราแม่หรือพ่อหรือคนที่ไปเลี้ยงดูหลักอะต้องเป็นคนตัดสินใจ
อ่า
ว่าลูกเรากินอะไรได้
อืม
ยิ่งเป็นเด็กเล็กๆอะค่ะเริ่มมื้อแรกเราอยู่กันหลายคนอาจจะต้องแบบมีแบบกฎกติกาที่ชัดเจนว่าลูกกินอะไรได้บ้าง
เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนก็แบบลองชิมนี่สิอันนี้กินได้นะอันนี้อันนี้กล้วยนะอันนี้กินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ <laughs> คือผู้ใหญ่เขาไม่ได้รู้ทุกคนหรอกว่าเด็กกินอะไรได้เนาะ
ซึ่งเออ อ่า เขาไม่ใช่แบบคนเลี้ยงเด็กทุกคนนะเนาะเออ
อืมอืมมันไม่ได้ทุกคนที่จะรู้เพราะฉะนั้น
ขนมลูกขนม
เออบางคนก็คิดว่าเป็นขนมเด็กก็กินได
เด็กกับขนมต้องคู่กันลูกเออ
้เออแล้วเด็กบางคนแพ้แพ้ส่วนผสมบางอย่างในอาหารด้วยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องพูดคุยกันในบ้านให้ชัดเจนว่าโอเคสิ่งที่ลูกกินได้มีอะไรบ้างสิ่งที่ลูกไม่ควรจะกินมีอะไรบ้างหรือว่าให้มาถามแม่ก่อน
อืม
ว่าแบบน้องกินอันนี้ได้ไหมเออถ้ามีถ้ามีของจะให้น้องกินอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราเตรียมตัวได้ในการเริ่มมื้อแรกของลูก
อืม อืม ค่ะ ก็คุยพูดคุยกับคนในบ้านก่อนว่าอ่ะนี่นะนี่กินได้นี่กินไม่ได้แต่ถ้าไม่แน่ใจให้ถามคุณแม่ชัวร์ที่สุดอย่าให้อย่าแอบป้อนลูกเราเพราะบางทีการที่มีคนมาแอบป้อนลูกเราแล้วลูกเราป่วย
อืม อืม ใช่ ใช่ อืมอืม ใช่แล้วเราก็ไม่รู้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่า
เราก็ไม่รู้
สาเหตุเกิดจากอะไรเพราะอีกคนป้อนก็เดินออกไปจากบ้านแล้ว
อืม ใช่แล้วเราก็แบบไม่สามารถไปพูดคุยกับหมอได้อย่างถูกต้องว่าลูกเราเป็นอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าเขากินอะไรอย่างเงี้ยก็พูดคุยกันดีๆในบ้านให้เข้าใจว่าโอเคอันไหนที่ลูกกินได้อันไหนที่ลูกไม่ควรกิน
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะ การที่เราจะให้ลูกกินแบบ baby led weaning
ค่ะ
อันเนี้ยต้องคุยกับผู้ใหญ่ในบ้านให้เข้าใจ
ไม่ต้องตกใจนะคะคุณตาคุณยาย
อืม คือมันมันมันน่ากลัว คือเวลาเด็กยิ่งเด็กเล็กๆกินนะคะมันจะแก๊กคือมันจะแบบมีปฏิกิริยาขย้อนอาหารที่เสียงดังๆเหมือนไอเสียงดังๆเงี้ยแล้ว
อ่า เหมือนเหมือนจะติดคอ
อืมอืมซึ่งมันเป็นเหมือนกับปฏิกิริยาทางธรรมชาติของร่างกายที่มันเหมือนกับจัดการอาหารอันเนี้ยถ้ามีเสียงดังอันเนี้ยยังไม่อันตรายเนาะ
อืม
แต่ว่า คนที่ได้ยินก็จะตกใจ
แล้วก็จะบอกว่าลูกเป็นอะไร
อ่าใช่
ลูกวิ่งเข้ามาเลยอ่า
อ่ามันก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะวิ่งมาอุ้มพยายามล้วงข้าวออกจากปากหรือแบบด่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นแม่ เราจะพูดคุยกับเขายังไงทำความเข้าใจกับเขายังไงว่าเราอยากเลี้ยงลูกแนวนี้แล้วหลักของมันอะคร่าวๆเป็นยังไงแล้วเราจะสามารถเหมือนกับทำความเข้าใจจนจนกระทั่งเขาไม่มาแทรกแซงได้ไหมเพราะว่าความแพนิคอะมันมันแบบติดต่อ
อืม อืม ถ้าเป็นหนึ่งคนคนที่สองเริ่มเป็นคนที่สามเริ่มเป็น
ใช่ เราเราใจใจแม่เองอะค่ะ ถึงเราแบบเราจะดูนิ่งถึงว่าแบบหลักการมันคือแบบถึงเขาจะแกกอะเราก็ต้องนิ่งก่อน
ให้เขาแกะให้เสร็จก่อนอ่าอ่ะ
เราจะไม่กรีดนะเออเราจะไม่กรีดเพราะยิ่งกรีดลูกก็ยิ่งตกใจกับเราใช่ปะ
ค่ะ
เราจะดูนิ่งแต่ความใจใจเราอะไม่ได้นิ่งอยู่แล้วแม่ก็กลัวนะเวลาลูกกินแต่ละคำแม่ก็กังวลว่ามันจะติดคอหรือเปล่าแต่พอมันมีคนอื่นเข้ามา
เราก็กังวลเหมือนกันอืม อืม เป็นอะไรลู
<laughs> แล้วแบบโอ๊ยคือเราอะตัวแม่เองนะจะจะไปก่อน
ก เปิดศึกหลายด้าน
ใช่จะเราเราจะรู้สึกไม่มีความสุขเลยในการให้ลูกกินข้าวถ้าถ้าบรรยากาศในบ้านเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ควรจะแบบ
อืม อืม
consider ในการให้ลูกกินแบบไหนก็ควรจะปรึกษาคนในบ้านด้วย
อืม
อืมถ้าแบบไม่ไหวจริงๆหรือว่ารู้สึกว่าแบบวิธีการ baby led weaning มันมันมันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
เครียด
เออมันเครียดไปเราก็ไป combo ก็ได้
ผสมกัน
ใช่ผสมกันก็ได้
บางวันป้อนก็ได้
เปลี่ยนมื้อเอาก็ได้แบบแบบ
อ่ะ
มื้อนี้อ่าอย่างสมมติหลายๆบ้านแม่ไปทำงาน
ค่ะ
กินข้าวแบบจะกินข้าวเย็นกับลูกมื้อเดียวก็มื้อเย็นก็ให้ลูกกินเองพอเป็นแม่อยู่กับเราแบบแม่อยู่กับลูกเนาะมื้อกลางวันคุณยายป้อนก็บดป้อนไป
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
คอมโบก็ได้เหมือนกัน
combo ก็ได้หรือจะ combo ในมื้อก็คือมีถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งเราป้อนแล้วก็วาง
ค่ะ
finger food ให้เขาหยิบ
ค่ะ
ได้เหมือนกันอืม
อ่า Baby Led Weaning นี่ข้อดีของมันคืออะไร
ข้อดีของมันนะคะมันมันคือการที่ให้เด็กได้มีการเหมือนกับมีส่วนควบคุมในสิ่งที่เขากิน
ค่ะ
มันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เอ่อไม่มีปัญหาทางด้านการเลือกกินอันนี้คือทฤษฎีของมันนะนะ
อ่าอ่า
เขาเขาจะไม่มีปัญหาว่าแบบการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบหรือไม่สนุกหรือแบบเป็นสิ่งที่เขาถูกบังคับให้ทำ
อ๋อ แสดงว่าเขาอ่ะมีสิทธิ์ในการเลือกในมื้ออาหารตั้งแต่เด็กเลยเขาก็เลย่รู้สึกว่าการกินของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกเสิร์ฟมาโดยที่เขาไม่มีช้อย
อืม ใช่ ใช่ ใช อ่า ใช่ไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้ถูกถูกควบคุมโดยคนอื่นเขาก็จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหาร
อ่า ชอบ
เออ
ชอบหม่ำอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะคือไม่คิดว่าอาหารเป็นแบบศัตรูหรือเป็นอาหารเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยต้องโดนบังคับให้ป้อนอีกและอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่หลักการของ
อ่ะ อ๋อบางคนโดนบังคับ เออเออเออ
Baby Led Weaning มันสอนแต่ว่ามันก็จะแลกมากับเขาอาจจะเลือกกิน
อืม
ของที่เขาชอบอย่างเดียวเขาอาจจะไม่หยิบอะไรเลยเขาอาจจะโยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะใช้ความอดทน
ค่ะ อะฮะแต่พอถึงจุด
ของแม่เยอะ
ๆ หนึ่งเวลาพาเขาไปนอกบ้าน ปรากฏว่าวิธีนี้เนี่ยทำให้เขากินข้าว
อืม อ่าใช่ใช่
อย่างมีความสุขและคุณแม่ก็สามารถกินข้าวได้ด้วย
อืม อ่าอ่า
เพราะว่ามันจะมีบางบ้านที่ อ่า เราจะเป็นบดป้อนเนาะคุณแม่เนี่ยจะไม่มีเวลากินข้าวตัวเอง
อ่า จะต้องป้อนลูกก่อนจะต้องป้อนลูกก่อนอืม
ป้อนลูกก่อน อ่า พอลูกกินเสร็จปุ๊บ ลูกก็จะวิ่งอีกแล้ว
อืม
แม่ก็ไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ถ้าเด็กที่ที่ถูกป้อนมาตั้งแต่เด็กแล้วพอจนโตแล้วบางทีเราไม่ได้หัดให้เขากินเองเลยก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คือเขาก็จะไม่มี skill การกินเองเพราะฉะนั้นถ้าถึง
เขาก็จะเคยชินกับการที่อ้ำ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นถึงถึงขวบหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วทุกคนก็ควรจะเริ่มหัดกินเองอะค่ะ
แม่ป้อน อะฮะ ค่ะ
คือหัดนะอาจจะไม่ได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าก็คือควรจะให้ลูกได้หัดกินเองบ้างขวบหนึ่งทำได้แล้วทำได้ทุกสายไม่ว่าจะบดป้อนมาหรือแบบไม่ไปเล่น
อะฮะ อือฮึ อือฮึ
weaning มามันก็ต้องควรจะหัดกินเองให้ได้
อือฮึแล้วก็มาถึงเรื่องของแนวทางเนาะว่าเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะบดป้อนหรือว่าจะ
อย่างเงี้ย อืม
บี แอล ดับเบิลยู หรือว่าคอมโบก็ได้อยู่ที่การพูดคุยกับ
ใช่ อ่า
คนในบ้านด้วย
ตัวเองด้วย
และตัวเองด้วยว่ามีความพร้อมแค่ไหนเราอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากแบบว่าเฮ้ยฉันมาสายนี้บดป้อนฉันจะไม่ทำอย่างอื่นเลยหรือบี
กับลูกด้วยเพราะอืมใช่ อืม อืมใช่
แอลดับเบิลยู จะแบบไม่บดป้อนเลยทุกอย่างมันสามารถที่จะรวมตัวเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อืม เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้ อ่าเปลี่ยนแปลงเอาเทคนิคนู้นของอันนี้มาใช้อันนี้ของชุนมันมันรวมกันได้
อ่าแต่ข้อสำคัญ บี แอล ดับเบิลยู คุณแม่ต้องพร้อมในเรื่องของการเตรียมอาหาร
อืม อืม
การหั่นอาหาร การเลือกอาหารต่างๆเพราะว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบ
อืม อืม
<tsk> มัน มันอันตราย
อืมอ่า
ที่แบบเราไม่ควรกินหรือมันเหนียวเหนียวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ค่ะ อ่าค่ะใช่อืม
นะคะ ก็เตรียมไว้ อ่า สุดท้ายคุณแม่ลูกนกฝากไว้ถึง ถึงคุณแม่ที่ตอนนี้แบบกำลังเครียดหน่อยมื้อแรกของเรา
อืม
เอ่อ ยังไงดี
ก็ที่คิดว่าสำคัญเหมือนกับว่าที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ถ้าถ้ารู้ตั้งแต่แรกๆเราจะเครียดน้อยลงก็คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเอาเอาดีขอขอเล่ารายละเอียดส่วนตัวอยากจะแบบ บี แอล ดับเบิลยู มากอยากมากแต่ว่าแม่หมอของลูกเหมือนกับแนะนำว่าให้ป้อนก่อนเพราะว่าเขาประเมินให้กินเร็ว
อ่ะ ค่ะ
พอเนี้ยประเมินให้กินเร็วก่อนหกเดือนนะคะมันก็จะ บี แอล ดับเบิลยู ไม่ได้เราก็เลยบดป้อนนิดแป๊บเดียวอ่ะแต่ลูกชอบไงชอบให้ป้อน
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ยอมกินเอง
อ่ะ
ก็เลยแบบอ้าวแล้วเราทำไง
ค่ะ
คือแบบพอเขากินเองไม่ได้แต่เราเป็นแม่อะเหมือนศึกษามาแล้วนะแต่พอเห็นภาพจริงๆอ่ะก็อยากให้ลูกกินไง
อืม
ก็เลยต้องยอมเปลี่ยนถึงว่าเราก็ต้องเราก็ต้องเปลี่ยนตามลูกคือแบบอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องเป๊ะไปทุกอย่างเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นได้บ้างอืม
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะแต่หลังจากนั้นก็ลองฝึกให้เขาเป็น บี แอลดับเบิลยู
ใช่
แล้วเขาก็ทำได้
ก็ ก็พอมันถึงอายุของเขาว่าเหมือนกับว่าตอนแรกเขาก็กินบดป้อนมาสักพักอะค่ะแล้วก็เราก็พยายามเสิร์ฟ finger food ไปเรื่อยๆ combo แบบที่
ค่ะ แท่ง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 
combo แบบที่ลูกโยนทิ้งอย่างเงี้ย
เออ เออ เอาไปโยนเล่นก่อนลูก
ซึ่งใช่ใช่ลูกก็โยนแต่ถึงอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็หยิบกินเองจำได้เลยเขาหยิบแบบแตงกวา
อืม
แตงกวาที่แบบเรายื่นให้แบบว่าอ๋อหนูอยากกินไหมเอาไปสิ
ไม่ได้คาดหวังเลย เอาไปเลย เอาไปโยนเลย
เออเพราะปกติลูกก็คือโยนโยนโยนก็แบบเอาหนูเอาไหมแล้วเขาก็กินเออแล้วเขาจากนั้นเขาก็หยิบกินเอง
เข้าปากเฉย อ่าฮะ
เออเขาก็หยิบทุกอย่างกินเองได้ <laughs> เราก็เลยแบบ
อ่าฮะ
อืมมันเหมือนกับบางทีเราก็รอความพร้อมของลูกก็ได้อืม
เออ เพราะบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อเขายังแบบ ยังพัฒนาไม่ได้ หรือเขาไม่เคยชินอย่างงี้ป่ะ
อืมเขาอาจจะยังไม่อยากทำเอออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ได้เหมือน
เออ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะก็คุณแม่เป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ๆ
ไม่ผิด ถูกต้องไม่ผิดหวัง ค่ะ
แล้วก็มื้อแรกก็ลองดู
อืมทำอาหารให้เป็นเรื่องสนุกค่ะเป็นมื้ออาหารเป็นเรื่องสนุก
นะคะ อ่าทำอาหารให้เป็นเรื่องสนุก แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับลูกๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
Yeah.